สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะ ช่วงเย็นนะคะมืดเร็วมากเลยค่ะ ฝนเลิกตกแล้วไง มันก็เข้าสู่บรรยากาศเนี่ยหน้าหนาวแล้วนะ แต่ว่าอากาศยังไม่ทันเย็น แต่ว่าพอหมดแดดปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็มืดมืดเลยนะ มืดเลย แล้ววันนี้เราก็มีพี่สาวคนสวยนะคะ มาจากทุ่งเกวียนนะคะ พี่ติ๊กนะคะ วันนี้พี่ติ๊กต้องแบบว่าโอ้โหน่ารักมากเลย มากันถึงบ้าน มารับต้นพันธุ์กลับบ้านไปแล้วนะคะ หงเป่าสือแล้วก็
จะเป็นแม่เลี้ยงคนต่อไปค่ะ
ว้าว วันนี้
<chuckles> แม่เลี้ยงหงเป่าสือค่ะ
พี่ติ๊ก ค่ะ พี่ติ๊กเขาจะทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ แล้วก็วันนี้พี่ติ๊กเขาก็จะ
ลูกนั้นสวย
ฮะ
ลูกนี้ได้หรือยัง
อันนั้นหง อันนั้นไม่ใช่ค่ะ
หง ฮะ
อันนั้นเป็นฝรั่งแป้นสีทองค่ะ
อ๋อ
ค่ะแป้นสีทอง อันนี้เห็นไหมคะ การที่เก่งอะค่ะ ตัดแล้วทำสาว อันนี้คือการทำสาวนะ
อ๋อ
อันนี้คือการทำสาวฝรั่งนะบางทีใบต้นเขาโดนแช่น้ำอย่างเงี้ย
เออ เนี่ยเหรอ
อันนี้คือแป้นสีทองเขาแตกยอดแล้วเห็นไหม แตกตา อันนี้คือการแต่งสาวใช่
นี่ทำสาว ศัลยกรรม
แต่งสาวป่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาหงเป่าสือกันค่ะ เราจะไปหา หงเป่าสือให้พี่เขาค่ะ พี่เขาขอสักโลหนึ่งเนี่ย
เจ้าได้
เราก็จะมา
น่าจะมาบอกละ
รัดคิวให้พี่เขาเนาะ อ่ะ นี่นะคะ
ก็เลยว่า
เราก็จะมาเช็คไซส์
ฝากมาเพราะอีน่าจะมาปีวันสองวันนะที่ปากกะละลองคิงมามันเขาสั่งมันขมันเหมือน ไอ้คิงพอเนี้ยไอ้คิงเปิดกล้องพอเนี้ย ขอคิงเปิดกล้องพอกำ หงเป่าสือ
ใช่
เนี่ยคนสวนนะดูสิดูคนสวนดิหันหน้ามาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นะ
วันนี้
น้องเก่งน้องเก่ง
ค่ะ ทำสวนค่ะ
ทำสวน
เกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์ไอ้
ค่ะ
ขายเฉพาะไอ้ฝรั่งอ่ะได้วันหนึ่ง หลายพันอ่ะ ในสีชมพูกรอบอร่อย
แม่น อย่างเงี้ยค่ะ
เน็ตค้าง
มันโดนน้ำแช่เนาะ
โอ
อย่างนี้นะคะ
้
ฝนตกอะค่ะ น้ำมันไหล
เราไม่ต้องทำอันนั้นลึกไปไหม
คือว่ามันโดนน้ำแช่ค่ะ พอมันโดนน้ำแช่ปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ ผลเขาก็จะแบบว่าไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบว่าโดนน้ำแช่ปุ๊บเนี่ย มันเป็นจุดอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามันเป็นจุดเนาะ เพราะว่า
ในสีแดงกรอบละมุนอร่อย
คืออย่างเงี้ย มันพอมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ย มันไม่สวยอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดทิ้งเลย
โอ
เราตัดทิ้ง้นะคะ
ถ้าพี่ปลูกพี่ไม่ควรทำลึกกว่านี้นะ
อันนี้คือว่าที่หนูทำเนี่ยมันโดนน้ำ
อ๋อ
จริงๆน้ำมันทะลักเข้ามาไง มันเป็นคลองระบายน้ำมาจากยอดเขา
อ๋อ
เนี่ยดินมันยุบอ่อนตัวไปเองคนเดียว
เออเนี่ยเห็นไหม
ดินมันยุบ
เนี่ยไอ้กรอบหวานอร่อย
ค่ะ
เหมาะขนาดเลย
แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะพี่ติ๊กส่องมาทางนี้ เดี๋ยวหนูจะมายืนทางนี้ พี่เอากล้องส่องมาเข้ามาหากล้อง
อ่ะ นี่
นี่นะคะ คือว่ารอบโคนเนี่ยเขาโดนน้ำแล้วก็ดินเขาจะยุบตัว เพราะฉะนั้นพี่ก็ยกโคกก็ได้ค่ะ ยกโคกให้มันสูงนะคะ
ค่ะ
ยกโคกให้โคกมันสูงขึ้นค่ะ ให้ยกให้มันลอยขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วเอาต้นฝรั่งลงนะคะ
หนูปอกหนูผ่าให้ดูหน่อย
อ่ะ หนูจะผ่าให้ดู
ผ่าให้ดู
อ่ะทีนี้หนูจะผ่าไส้ใน
ผ่า
อันนี้คือ
ยกโคกนี่คือเอาดินกองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือยกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาต้นฝรั่งไว้ข้างบนเหมือนปลูกทุเรียนนะคะ ยกโคกเขาเรียกยกโคกค่ะ
อ๋อครับครับ
ถ้าเรายกโคกปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้คือมันไม่แก่
ในมันจะเป็นยังไม่แก่เท่าไหร่แต่ในมันจะเป็นสีชมพู
มันยังไม่แก่ มันโดนน้ำแช่ ค่ะ
กรอบหวานอร่อยมาก
แต่ว่ามันอร่อยตั้งแต่มันยังไม่เป็นสีชมพูอะ
มันอร่อยมันหวาน แบบละมุนอ่ะ หวานเหมือนคนเลยเหมือนเจ้าของเลยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันอร่อยตั้งแต่แบบว่า ค่ะ
อร่อยมากหืม
เนี่ย นี่ขนาดมันยังไม่แก่นะ
ไอ้ขายกิโลละ100เจ้ามีออเดอร์เพียบเลยทำแบบตันเลยเจ้า
เนี่ย
อร่อย กรอบกรุบกรุบเลยไอ้
กินยั่วน้ำลายครับเนี่ย
หวานมากหวานติดปลายลิ้น รสชาติหวานติดปลายลิ้น
หวาน
หน้าถึงขนาดนั้นหรอกครับ แค่นี้น้ำลายก็ไหลแล้ว
หวานมาก ความหวานอยู่ที่ปลายลิ้น
เนี่ย แค่นี้ก็น้ำลายไหลละ
หงเป่าสือ
อร่อยให้ FC หนูดูด้วย
หงเป่าสือ
อร่อยไหมคะพี่
อร่อยมาก
อร่อยมากไหม อ่ะ
มองดูยังอร่อยเลยครับ
อร่อย ความหวานอยู่ที่ปลายลิ้น อุ้ยดูมีดดูมีด
ดูสาวสวนแต่งตัวสิอย่างกับแอร์โฮสเตสเนี่ย
มีลำด้วยนะ มีลำถวายด้วยนะ มีลำถวาย ถวายฝรั่ง มีฉลองด้วยนะ ฉลองยอดขาย ฉลองยอดขาย โอ้
ไอ้
ย
มาทุเรียนเนี่ยไอ้ทุเรียนกันนะขนาดอ่ะ
มีแบบว่ามีฟ้อนด้วยนะฟ้อน
4 ไร่อ่ะไอ้ถ้าแบบมีไอ้ต้องฟ้อนให้ทุเรียนดูกับฟ้อนให้ฝรั่งดู
ฟ้อนฟ้อนให้ทุเรียนดู เออ
ยอดขายปังมาก
เนี่ย ใช่
เปิดเพลงให้ฟังด้วย
อ้าวแม่น ถูกต้อง <laughs> น้องทุเรียนบอกว่าชอบม่วน
โอเคน่าถ้าจะได้เดี๋ยวเจอกันถ้าคิงมาก็ว่ากันกำที่นี่มาแอลสวนพี่ เนาะ ไม่ใช่ไก่บ้านเฮาโลไอ้ ไม่ใช่ไก่ โอเคนะ
ครับ
พี่ติ๊ก แต่พี่ติ๊กจะได้แบบว่าที่ไม่ได้แก่
จ้ะ
100% ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็แบบว่าไม่ได้มานั่งแบบว่าพิถีพิถันแกะดูเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชอบความอร่อยมากกว่าความสวย
โอเค อันนี้มันโดนน้ำเนาะ มันโดนน้ำน้ำมันมาไง
ไม่เป็นไร
ค่ะ โอเค แล้วก็ถ้าพี่ติ๊กไม่แบบว่าเอาแบบว่าแบบเอเออย่างเงี้ยนะ พี่ก็จะได้เนี่ย
อืม อืม
บางทีก็มันอาจจะไม่ใช่เนี่ย
อืม
3 ลูก มันอาจจะเป็น4 ลูก5 ลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แต่อันนี้คือหงเป่าสือที่พี่ได้ไปเพื่อ
สองต้นสองต้นหรือต้นเดียว
ฮะ
สองต้นหรือต้นเดียว
พี่เอาหงไปเป่าสือไป1ต้น
อืม
พี่ได้ไป1ต้น แต่ว่าเนี่ยที่พี่ชิมอยู่เนี่ย คือนางพญาไส้แดงอร่อยที่สุด ขอให้เลี้ยงแล้วอาหารถึงพี่
โอเค
ค่ะ
ได้
อ่ะไปได้2ลูกแล้ว
นี่ไม่มีแล้วเหรอยังไม่แก่
ก็ มันยังไม่แก่ เดี๋ยวมาดูต้นอื่น เนี่ยต้นนี้ใหญ่มาก เพราะว่าความสมบูรณ์ของต้นเนี้ย คือลำต้นเขาจะใหญ่มาก
อืม
ลูกเขาจะใหญ่ตามต้น เพราะฉะนั้นนะฝรั่งอ่ะเขาจะใหญ่ไม่ใหญ่อยู่ที่ลำต้นมันนะคะ
อืม อืม
ถ้าลำต้นใหญ่ลูกเขาก็จะใหญ่ เพราะว่ามันเหมือนท่อลำเลียงอาหารนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่อลำเลียงอาหารใหญ่ ผลเขาก็จะใหญ่เนี่ย พี่ก็จะได้ผลใหญ่จากต้นใหญ่
อืม
ต้นนี้ได้2 ปีครึ่งนะคะ
อืม
อันนี้เป็นหงเป่าสืออร่อยเหรอ ดูสินะ
อร่อยมากเลยจะหมดลูกแล้วเนี่ย
ดูสิ
คนเดียวอะ
อร่อยไหมนะ
อร่อยมาก
เนี่ยลูกเนี้ย ต้นเขาใหญ่2 ขวบครึ่ง ถ้า2 ขวบครึ่ง
อืม
ลูกเขาก็จะใหญ่ตาม
อืม
ลูกใหญ่ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงลำต้นเขาให้ใหญ่แล้วก็กิ่งแข็งแรง ลูกเขาก็จะใหญ่ตามไปด้วย เหมือนทุเรียนค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนนะคะ เลี้ยงฝรั่งหงเป่าสือรอด ทุกคนเลี้ยงทุเรียนรอดนี่นะคะ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเก่งเรียนรู้ตรงนี้มาค่ะ3 ปีเต็มๆแล้ว
อืม
จากการที่ได้ลงมือทำวิชาการไม่ค่อยเอาค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กแบบว่าเด็กขี้ดื้อไง
เด็กซนเด็กดื้อเด็กซน
ไม่ ใช่ค่ะ ไม่อยากฟังอะไรเยอะง่วงนอน
แต่เป็นคนขยัน อือฮึ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
อือฮึ
ค่ะ พูดเยอะๆแล้วขี้เกียจฟังป่ะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนะคะ
ไป
เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะ แปลงเนี่ยที่เราดูแลกันเอาไว้อะค่ะ มันก็จะเริ่มออก เพราะว่าเดี๋ยวฤดูกาลนี้จะออกเยอะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มทยอยผสมเกสรแล้ว ทยอยผสมเกสร
มันตัวนี้ทำไมมันเหลืองอะโดนน้ำเหรอ
มันโดนน้ำแช่หมดเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องมาฟื้นฟูกันนะคะ เพราะว่าน้ำมันไหลมา น้ำมันเยอะไงคะพี่ที่เนี่ย เนี่ยมันอาจจะยังไม่แก่ 100% นะ
ได้
แต่มันจะกินได้ค่ะ เพราะพี่อยากกิน เนี่ยมันยังไม่แก่ ถ้าหนูเอาทิ้งไว้นะ
ใช่
ลูกจะขนาดนี้นะ
อืม
เพราะต้นเขาใหญ่เห็นยัง
ใช่
เนี่ยลูกมันจะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่เขาอยากกินไงอ๋อพี่เขามาไกลมากเลยเขามาจากนู่นนะทุ่งเกวียนนะคะ แล้วก็เนี่ยลูกมันจะได้แค่นี้ แต่ว่าถ้าเก่งทิ้งไว้นานๆนะลูกเขาจะขนาดนี้ใหญ่มาก
ใหญ่
แต่ตอนนี้เราตัดเขาก่อนมันก็เลยยังไม่แก่ 100% นะคะเพื่อนๆไปนี่นะคะเพื่อนๆค่ะเกษตรนะคะ เราทำกันแบบพอเพียงและเพียงพอ เพราะฉะนั้นวันนี้เก่งทำคนเดียว เพื่อนๆทุกคนอย่าเพิ่งทวงเก่ง เพราะว่าเก่งไหวแค่นี้นะคะ เก่งไหวแค่นี้เนี่ย
ขนาดใบแค่นี้ข้างหน้าอีกมีเป็น10ต้น
เก่งไหวแค่นี้เองค่ะ ไหวแค่นี้นะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเร่งนะ แต่เพื่อนๆจะได้กินของอร่อยแน่นอน เพราะว่าเก่งทำอ่ะเก่งตั้งใจทำแล้วก็ผลผลิตอะค่ะ ที่ออกมาค่ะ มันเป็นแปลงเหมือนแปลงโมเดลเนาะเป็นโมเดลเป็นแปลง แล้วก็ต้นพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็อยากได้ต้นพันธุ์
เอาห่างกันแค่นี้เหรอห่างกันแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่จะเอาห่างกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเผื่อต้นเขาโตขึ้นอย่างเงี้ย
อือฮึ
กิ่งเขาก็จะได้ไม่ชนกัน
อือฮึ
อันนี้ตอนที่เก่งปลูกอ่ะ เก่งก็กะว่าจะแต่งเสา
อืม
ไม่มีเวลา
อือฮึ
เขาก็เลยโตระเบิดเถิดเทิง
อืม
เราก็มีการตัดแต่งกิ่งให้เก็บสะดวก อันนี้ต้องตัดยอดทิ้งนะ ถ้าเก็บผลผลิตยอดนี้แล้วนะ
ค่ะ
เก่งกะว่าจะตัดยอดทิ้งเลย ให้สารอาหารไปเลี้ยง
ลำต้น
แตกตาดอกใหม่
อื
ค่ะ
ม
เราอย่าเอาไว้สูงมากค่ะ ตัดทำความสะอาดลำบาก
อืม
แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งตลอด แล้วก็ป้อนอาหารทางใบตลอด อาหารทางใบเนี่ยออกตั้งแต่โคนเลยเห็นไหม ออกตั้งแต่โคนนะ เดี๋ยวหาให้พี่เขาอีกสัก2ลูก อีกสัก2ลูกก็จะพอดีแหละ เนี่ยมันยังเขียวๆอยู่เลย แต่ลูกมันใหญ่มากเลยอะ พี่ติ๊ก
จ้ะ
พี่ติ๊กมาดูอะไรนี่สิ มันใหญ่จริงๆอะแต่ว่าหนูจะตัดสินใจเอามันออกลงให้พี่ดีไหม
อืม
ถ้าพี่ได้ลูกนี้พี่ครบโลเกินอีก ลูกมันใหญ่มาก แต่ถ้าทิ้งไว้เนี่ย
เอาหนูก็เอาไปส่งให้เขาเลยลูกใหญ่อะ
เนี่ยลูกใหญ่กว่านี้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้เนี่ยตรงนี้มันยังเขียวๆอยู่
มันจะต้องใหญ่อยู่ไม่ต้องเอา
เนี่ยมันใหญ่นะ มันใหญ่มาก
ไม่ เอาลูกไม่ต้องเอาใหญ่มาก
เนี่ยแต่ลูกเนี้ย มันจะมีลูกที่แบบว่า ไม่สวยอะ แต่มันกินได้อะ
เออได้เอาลูกที่ไม่สวยแหละเพราะพี่ชอบของที่อร่อยไม่เน้นความสวย
เออแต่ของสวยบางทีแบบว่าพระเนาะ
ใช่
พระสงฆ์จองอยู่อะ
ใช่
เอาให้พระเนาะ
เรากินยังไงก็ได้ขอให้มันอร่อยก็พอ
เพราะว่าพระสงฆ์จอง5 กิโลอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
หนูก็ว่าเอ็นดูพระเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่เอานี่แหละอย่างเงี้ย
พี่เอานะ
เออ
ลูกใหญ่เนี่ยมากมากเลยอะ
โอเค
ดูดิ
อร่อย
แต่ว่ามันเป็นตำหนิไงหนู
อ่ะไม่เป็นไรของพี่อ่ะ
กะว่าหนูไว้กินเองแหละ
ไม่กินเองพี่เอาพี่จะเอาไปกินเพราะพี่จะเอา
เออ ถ้า 2 ลูกเนี้ยพี่ 2ลูก
เนี่ยพอละ ก็เป็นกิโลแล้วอ่ะ
กิโลหนึ่งแหละเพื่อนๆดูสิ
น่ะ สองลูกอะเป็นกิโลแล้ว
เนี่ย 2ลูกก็กิโลดูหน้าเก่งนะเนี่ยใหญ่จริงๆนะโอเคปะพาพี่เขาไปส่งมืดแล้วหมดแดดแล้วส่งพี่เขากลับบ้านพี่คะดูทุเรียนนะคะ
อืม โอ้โห
นู่นนะคะ นี่พี่มาดูแล้ว
เดี๋ยวมันจะได้กินแล้วเนี่ยทุเรียนน่ะ
นั่นนะคะมันโดนมันก็แบบว่ากำลังสร้างชุดใบอยู่เนาะ ต้นนี้เป็นต้นเงาะ แล้วนี่เป็นแบบว่าเป็นทุเรียน
โอ้ทุเรียนหมอนทองด้วย
เนี่ยค่ะ ใช่ทุเรียนต้นคู่อะค่ะเป็นกิ่งกระโดงเนาะ
เออ
น่ะส่วนต้นนี้มันโดนนกเหยียบก็เลยตัดยอดแต่ต้นนี้ค่ะเขากำลังผลัดใบทิ้งอยู่เพราะว่าเขาจะมีการ
เออ เดี๋ยวปีหน้าได้กินแล้วเนี่ยปีนี้ได้กินกี่ลูกละ
ยังค่ะพี่เพราะว่ารอให้ต้นเขาใหญ่แล้วก็กิ่งสร้างกิ่งให้อ้วนเพื่อที่จะรับน้ำหนักไหวถ้ากิ่งเขามันเล็กอย่างเงี้ยมันจะสร้างลูกไม่ได้
อืม อันนี้มันขุดหรือว่ามันพังเอง
น้ำ
โอ้
ค่ะน้ำมันซ้อเองค่ะ
โอ้
ค่ะน้ำมันซ้อเองนะที่บอกว่าต้นมะพร้าวหายเกลี้ยงเลย
หายเกลี้ยงไปเลยใช่ไหม
หายเกลี้ยงค่ะแล้วก็
อืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่
เราต้องไปสร้างกำแพงดิน
ค่ะ เอาละ
สร้างกำแพงอิฐ
ค่ะ เอาละเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะ เก่งนะคะ กับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน ก็ต้องขอฝากนะคะ ช่อง Thanonpat Home Garden ไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเก่งนะคะก็จะดูแลลูกค้าทุกคนให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาเป็น FC หรือว่าเข้ามาเป็นลูกค้ามาอุดหนุนผลิตผล แล้วก็ต้นพันธุ์ เก่งก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาสร้างวิธีการดูแลแชร์ต่อให้กับคุณลูกค้าที่เอาต้นพันธุ์ไป วันนี้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden ก็ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ ถ้าเพื่อนๆ เห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเก่ง แล้วก็บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้เก่งกับพี่ติ๊กก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีเจ้า